สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนิดนึงนะครับ พอดีจะมา บอกเรื่องคนที่จะใส่เพื่อนๆนะครับ หรือน้องๆที่จะใส่โช๊ค zx นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ Nouvo Mio Fino นะครับ ต้อง ต้องศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างครับ ซื้อมาเดิมๆ สภาพเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนยาวนะครับ ซึ่งสามารถใส่โช๊ค Nouvo ได้เลยนะครับ ไม่ติดซุ้มล้อนะครับ ถ้าใส่ ล้อใหญ่ คือผมแนะนำอาจจะไม่ต้องเกินสองเบอร์สองร้อยนะครับ น่าจะพอดีนะครับ ถ้าเป็นไซส์ไซส์นี้นะครับ ความยาว หนึ่งคือ zx มาเดิมๆนะครับ แกนมันยี่ ยี่สิบเจ็ดมิลนะครับ เดี๋ยววัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปแบบเรียวๆเลยนะครับ วัดเสร็จปุ๊บ นี่นะครับ แกน ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ พอแกน ยี่สิบเจ็ด มิลปุ๊บนะครับ คือ ใส่ยังใส่ไม่ได้นะครับ ซื้อมาแบบนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องไปทำการเหลาออกนะครับ นี่ครับ โซ zx แท้นะครับ ซึ่งเหลาออกก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราออกเสร็จแล้ว เราออกเสร็จแล้วก็หน้าตาแบบนี้นะครับ เราออกเสร็จปุ๊บเหลือเท่าไหร่นะครับ ปุ๊บ ก็จะเหลือ ยี่สิบหก มิลนะครับ ทำไมถึงเราต้องเหลาออกนะครับ เดิมเดิมทีแล้วแกแกนของ zx อะมันเป็นแกนใหญ่นะครับ มัน มันเป็น ยี่สิบเจ็ด มิล ไม่สามารถใส่ของ Nouvo ได้ Nouvo มันเป็นแกน ยี่สิบห้า มิลนะครับ พอแกน ยี่สิบห้า มิลปุ๊บ เราต้องทำยังไง เราถึงต้องเหลาออกนะครับ เพื่อเราสามารถยัดเข้าไปในแผงคอเราได้นะครับ พอเราเหลาออกปุ๊บ มันจะเหลือ ยี่สิบหก มิล ก็จะฟิตๆหน่อยพอดีนะครับ แต่ถ้าเราเราจะไม่กึงให้เหลือ ยี่สิบห้า มิลเลยนะครับ เพราะ มันมีสิทธิ์ที่จะ ไม่แน่นนะครับ เพราะมันมีการเหลาออกไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็เซตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราพอเราเซตตัวของเซตน้ำมันเครื่องหรือเอ้ยเซตน้ำมันโช้ค แล้วก็เปลี่ยนซีลอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ เราเซตพร้อมใส่ใช่ไหมครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บเรา เราต้องทำตรงไหนก่อน เราก็ต้องไปหาซื้อหรือสั่งตัดนะครับ เป็นขาจับ ปั๊มที่เราต้องการจะใส่นะครับ ว่าเราจะใส่ปั๊มอะไร ตัวนี้เป็นของ ปากข้างด้วงผีเสื้อนะครับ จาน สองร้อยยี่สิบ มิลครับ หน้าต่างก็ประมาณนี้ครับ ใช้น็อตเบอร์ สิบสอง หมดเลยนะครับ สี่ตัว สั่งมันไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ เราต้องหาจับ มือสองเอานะครับ หรือว่าไม่ก็สั่งตัดเอานะครับ สั่งตัดก็จะแพงนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ได้มือสองมานะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าสั่งตัดก็น่าจะมีถึง พันหกร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ หน้าตา เสร็จปุ๊บ เราได้ตัวนี้มา แล้วเราไล่ไป step ไหนก่อน พอเราได้ได้คู่คู่นี้มาแล้วมาพร้อมใส่ใช่ไหมครับ เราต้องตัวยึดบังโคลนนี้เราก็ต้องมีนะครับ ตัวงานงานยึดบังโคลนนี่เราต้องสั่งทางรุ่นพี่เรานะครับ ที่รู้จักลงกลึงหรือรุ่นพี่ที่ขายอะไหล่นะครับ เพราะมันจะไม่ เพราะตัวนี้มันสามไม่สามารถยึดกับบังโคลนของ Nouvo ได้นะครับ มันต้องเป็นตัวเคียวเคียวล็อกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นใส่ของพวก ฟีโน่อ่ามิโอนะครับ บังโคลนเขาจะติดกับแผงก็ล็อกล็อกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ นี่ เสร็จปุ๊บ ว่าด้วยเรื่องของจานนะครับ เราใส่ off สามหรือไม่ off นะครับ ถ้าถ้าเพื่อนที่ใส่จาน off นะครับ เส้นพวกน้าจอบหรือพวกไส้ทองนะครับ จาน off จะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตรงนี้มากนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้ safe หมุดของเราไม่อยากให้หมุดเราแหกหรือกันกันกันแหกนะครับ เราเหลาตรงนี้ออก ด้านข้างนี้ครับ เหลาออกสองมิลก็ได้นะครับ หรือมิลหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับหมุดได้เดินนะครับ เพราะถ้าไม่เหลาตรงนี้เลยนะครับ มีค่อนข้างเสี่ยงที่จะสามารถติดตรงนี้แล้วหมุดมันจะเสียนะครับ อันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆเป็นเทคนิคคร่าวๆในการที่จะใส่โช๊ค zx นะครับ กระป๋องทอง กระป๋องดำอะไรก็จะหลักการเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็จะหลักๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม ถ้าบางคนบางคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าเอาเอามันจะมีตัวของแต่งนะครับ ของแต่งยุคเก้าสิบที่เป็นโช๊คสีทองเหมือนกันนะครับ แล้วมันเป็นแกนยี่สิบห้ามิลเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เป็น zx แท้นะครับ บางคนยังเข้าใจผิดว่าเป็นของแท้นะครับ แล้วเอามาหาขา zx แท้มาใส่ของมันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ระยะน็อตมันไม่ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าซื้อแบบไหนก็สั่งตัดขาแบบนั้นไปนะครับ ของใครของมันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทริคบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะใส่โช๊ค zx นะครับ ใส่โช๊ค Nouvo Mio Fino นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ต้องการอยากใส่โช๊ค zx สีทองตัวนี้นะครับ บางคนบางคนไม่มีความรู้เลยไปซื้อมา คิดว่าจะใส่ได้เลย อาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ซื้อมาเลยอาจจะเป็นแนวนี้ไม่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 งั้นก็เดิมๆมันก็สั้นอย่างนี้สำหรับใส่โช๊คของตัว zx นะครับ ถ้าได้แกนยาวมางี้คือ มันจะสามารถ ทำให้เราใส่ล้อยางเบอร์ใหญ่ขึ้นได้นะครับ บางคน บางคนก็สั้นไปอย่างนี้ก็มีนะครับ ใส่อาจจะใส่ยางโตไม่ได้ครับ ใส่ได้แต่ยางแก้มเตี้ยเล็กนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทริคบอกเพื่อนๆนะครับว่า การการที่เราจะใส่โชคตัวนี้เราเราจะทำยังไงนะครับ ของของตระกูล มิโอฟิโน่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าเอ่อเดี๋ยวแจ้งนิดนึงครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับ ผมก็ขายนะครับ ผม พร้อมใส่นะครับ นี่ แต่ผมไม่มีตัวจับบังโคลนนะครับ ถ้า จะสั่งก็ต้องลองเดี๋ยวลองดูนะว่าที่ร้านพี่ชายผมมีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครเอาชุดนี้ไปก็ ตัวโชคผมเอา สามพัน นะครับ ตัวขาจับผมคิด หนึ่งพัน นะครับ ให้น็อตไปทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ สามารถใส่ ได้เลย นะครับ ขายของเฉยเลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ